ตำนานเฉียวฟง ผู้พิชิตมังกร ในยุทธภพนี้ มีชายเพียงไม่กี่คนที่เมื่อเอ่ยนามออกมา ทั้งศัตรูและสหายต่างต้องค้อมหัวด้วยความเคารพ เขาไม่ใช่เพียงจอมยุทธ แต่คือพายุที่กวาดล้างอธรรมและความอยุติธรรมทั้งแผ่นดิน เฉียวฟอง เฉียวฟองจอมยุทธผู้แข็งแกร่งดังขุนเขา อดีตประมุขพรรคกระยาจก ผู้แบกรับทั้งศักดิ์ศรีและบาปที่โลกยัดเยียดให้ เขาไม่ได้มีสายเลือดมังกร แต่มีหัวใจของมังกร หัวใจที่ไม่ยอมค้อมให้โชคชะตา วิชา 18 ฝ่ามือพิชิตมังกรที่เขาใช้ เป็นยอดเคล็ดแห่งพรรคกระยาจก คิดค้นโดยอ้างชิกง ประมุขรุ่นที่ 18 ซึ่งรวม 9 ท่าจากรุ่นก่อน และสร้างอีก 9 ท่าด้วยตนเอง ทุกฝ่ามือของเฉียวฟองคือพลังแห่งคุณธรรม หนักแน่น รุนแรง แต่ไม่อำมหิต ในวันที่โลกทั้งแผ่นดินหันหลังให้เขา เฉียวฟองยังยืนหยัดด้วยสองฝ่ามือที่สะเทือนฟ้า นี่แหละจอมยุทธผู้พิชิตมังกร
หากชอบเรื่องราวจอมยุทธในตำนานแบบนี้ ฝากกดติดตามช่อง นิยายเสียงศาลาซุนเฟิง เพื่อไม่พลาดตำนานต่อไป